ไพ่ยิปซีพยากรณ์ประจำสัปดาห์ สี่ถึงสิบ กรกฎาคมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คุณได้ไพ่ แปดดาบในเรื่องการงาน ดูสิ ดูน่ากลัวไหมคะ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึง ภาวะการงานที่รัดตัวนะคะ ใคร ที่สะสมงานเอาไว้นะคะ พวกทำงานประจำนะคะ ถึง deadline คุณแล้วสัปดาห์หน้าเร่งทำงานให้ทันกับเวลา มิฉะนั้นคุณจะถูกตำหนิค่ะนะคะ ใคร ที่อยู่ในหน้าที่การงานประจำแล้วได้รับมอบหมายงานนะคะ สัปดาห์หน้าเป็น deadline แล้วนะคะ คุณจะต้องรีบสะสางงานให้โดยเร็ว มิฉะนั้นคุณจะถูกตำหนิจากคนรอบข้าง ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกอับอาย มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้ว พรุ่งนี้วันจันทร์เปิดศักราชสัปดาห์หน้าคนวันอาทิตย์จ๋ารีบๆเคลียร์งานตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะคะ แล้วคุณจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที กรณีถ้าเป็นคนค้าขายนะคะ สัปดาห์หน้าคุณรู้สึกว่างานมันเยอะจนคุณอึดอัดนะคะ วางแผนให้ดี จัดระบบระเบียบให้เรียบร้อย คุณค่ะยุคนี้นะคะ มีงานทำดีกว่าไม่มีค่ะ มีงานทำดีกว่าไม่มีค่ะ มีแต่คนเขาหางานทำนะคะ แต่คุณมีงานมาประดังเพียบขนาดนี้ คุณต้องคิดใหม่ ต้องดีใจ คุณเป็นคนมีคุณค่า คุณเป็นคนที่สังคมเขาต้องการคุณอ่ะ เขาก็เลยมอบหมายงานให้คุณเยอะแยะมากมาย แต่ทุกๆงานจะนำพาให้คุณเก่งขึ้น ฉลาดขึ้นนะคะ จะนำพาให้คุณไปก้าวไปสู่ฐานะนะคะ ทางการงานที่มั่นคงขึ้นในอนาคต ดังนั้นวิธีการเดียวที่จะแก้ไขปัญหาทางการงานก็คือ การที่เราต้องทำงานให้เป็นปัจจุบัน อย่าทำให้มันหมักหมมทิ้งเอาไว้เนาะ มันก็จะทำให้เราอึดอัดใจได้นะคะ และที่สำคัญคนวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อนนะคะ เป็นคนใจร้อนบางทีตัดสินใจอะไรโชะช้าโชะช้าฉับพลันใช้อารมณ์ด้วย มันก็จะทำให้การงานสถานะความเป็นอยู่ในที่ทำงานนะมันอึดอัดนะ คือเราจะเหมือนกับปากเราไปก่อนอะบางทีเราบ่นไปแล้ว หรือเราไปแบบพาดพิงใครก็ไม่รู้ มันเลยทำให้เกิดศัตรูเนี่ย อยู่ด้านหลังเรา เพราะเขาหมั่นไส้ปากเรา ดังนั้นคนวันอาทิตย์นะคะ บางทีอ่ะเราไม่ทันรู้ตัวเราโมโหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนอารมณ์เราวูบวาบแล้วปากเราพังไปแล้ว อีกคนในที่ทำงานมันมันก็แบบนะ จับเข่าคุยแล้วมันก็นินทาเรา เพราะฉะนั้นอดทนจ้ะนะ สะสางงานให้ดีๆนะคะ วันอาทิตย์ ต่อไปนะจ๊ะ ไพ่การเงินนะ คนวันอาทิตย์จ๋าสัปดาห์หน้านะจ๊ะเป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ คุณจะได้รับข่าวร้ายอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องควักเงินก้อนโต ฟังดีๆนะจ๊ะคนวันอาทิตย์สัปดาห์หน้าคุณอาจจะได้รับ ข่าวร้ายอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องควักเงินก้อนโตในการใช้จ่ายแบบไม่คาดคิด ดังนั้นถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆให้ตั้งสตินะจ๊ะแล้วค่อยๆหาทางออกนะคะค่อยๆหาทางออกอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเพราะว่าไพ่เนี้ยมันคือการสิ้นสุดของปัญหาด้วยเหมือนกับจ่ายให้จบแล้วหมดปัญหาให้คิดบวกไว้ก่อนนะคะอย่าไปตระหนกตกใจนะคะเขาเรียกว่าเจอปัญหาแบบฉับพลันแล้วต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะ ถ้ากรณีมีเงินเก็บ ก็ให้รู้ไว้เลยว่าอาจจะต้องควักออกมาเพื่อการนี้แต่ถ้าใครไม่เกิดนะใครไม่เกิดอาจารย์ก็ดีใจด้วย และอีกอันหนึ่งถ้าจะแก้เคล็ดแก้เคล็ดใครได้ไพ่ใบนี้นะคะคนวันอาทิตย์แก้เคล็ดเรื่องการเงินโดยการสละทรัพย์ค่ะ ไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะง่ายสุดเลยค่ะทำบุญโลงศพบริจาคโลงศพให้กับคนยากไร้นะคะทำบุญโลงศพให้กับคนยากไร้นะคะเพื่อให้มันฟาดเคราะห์อย่างน้อยมันฟาดเคราะห์เรื่องนี้ไปก็ดีกว่าเราเสียเงินก้อนโตในเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะคะหรือสัปดาห์หน้านะคะอาจจะมีโอกาสไปจ่ายเงินนะคะในงานขาวดำให้กับคนใกล้ชิดญาติมิตรของเรานะคะถือว่าเป็นการทำบุญก็แล้วกันนะคะขอให้มันเกิดในทางที่ดีสุดเบาสุดละกันนะคะแต่อย่าตระหนกตกใจไปนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันอาทิตย์นะคะคุณหยิบได้ไพ่สองไม้เท้าไพ่สองไม้เท้าแปลว่าถ้าเป็นคนโสดนะคะคุณมีโอกาสพบรักทางไกลกับคนต่างชาติต่างภาษาพบรักทางไกลกับคนต่างชาติต่างภาษาที่นำพาความหวังใหม่ๆมาให้ในสัปดาห์หน้ามีข่าวดีๆมาบอกนะคะแต่ถ้ากรณีเป็นคนที่จะเลื่อนสถานะนะก็จะได้รับข่าวดีๆเขาอาจจะมั่นมาหมายนะคะมาบอกกับเราเป็นมั่นเหมาะว่าเอาละวันนี้เราเป็นแฟนกันนะเราตกลงที่จะเป็นคู่มั่นกันไหมหรือจะแต่งงานกันภายภาคหน้ามันจะมีการพูดคุยกันแบบชัดเจนมากขึ้นแต่การเลือกนั้นนะขึ้นอยู่กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆว่าคุณพร้อมจะฝากชีวิตกับคนคนนี้แล้วหรือยังคุณพร้อมจะฝากชีวิตกับคนคนนี้แน่นะทั้งชีวิตนะเพราะฉะนั้นคิดดีๆสำหรับคนที่แต่งงานมีคู่ครองแล้วนะคะคู่ครองของคุณ จะนำพาความชื่นอกชื่นใจอะไรบางอย่างมาให้ เช่น ความช่วยเหลือนะคะ โดยไม่ได้ร้องขอเขาก็ยื่นมือมาทันที หรือเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะคะ ไปเจอเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เขาก็อยู่เคียงข้างคุณทันทีโดยไม่ได้ร้องขอ เนี่ยแหละมันนำพาความรู้สึกมั่นคงนะคะ ในจิตใจมาให้ แล้วก็เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมองเห็นว่า เออ คุณเลือกคู่มาไม่ผิดเลยนะคะ คนเรามันจะเป็นคู่เป็นครองกันนะคะ มันต้องร่วมทุกข์และร่วมสุข นะ มันต้องร่วมทั้งทุกข์และร่วมสุข ไม่ใช่เพราะทุกข์และถีบหัวเราทิ้ง แต่ยามสุขนั้นก็จะเอาแต่ความสุขของเรา อย่างนี้ไม่ใช่คู่ครองนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะ ถ้าใครเจอเจอมาแล้วผ่านไปแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันเลยนะคะ ถือว่าโชคดีที่คุณผ่านพ้นมาได้ แต่คู่ใหม่ๆที่จะมาถึงให้ดูดีๆ ดูดีๆนะคะ เอาความอดีตเป็นประสบการณ์เนาะ แล้วก็ให้มั่นใจให้ได้ด้วยว่าคนคนนี้พึ่งพาได้นะคะ ก็สานสัมพันธ์เลื่อนสถานะกันต่อไปนะคะ